สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาล2นะคะ
สวัสดีค่ะ
ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่5แล้วค่ะของ สาระการเรียนรู้ที่ 4 โรงเรียนแสนรักนะคะ
สี่
ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อปฏิบัติ
ในโรงเรียน
ภายในโรงเรียนค่ะ เด็กๆดูยกตัวอย่างข้อปฏิบัติภายในโรงเรียนนะคะ ก็คืออะไรบ้างคะคุณครูจอ
ข้อปฏิบัตินะคะก็คือ กฎกติกานะคะที่ครูและเด็กตั้งขึ้นมานะคะ
ค่ะหรือโรงเรียนตั้งขึ้นนะคะ
ใช่
ก็เหมือนภาพแรกเลยค่ะ ข้อปฏิบัติก็คือการมาโรงเรียนเด็กๆจะต้องแต่ง กายในชุดนัก
กายตามแบบฟอร์มของโรงเรียนที่กำหนดนะคะ
โรงเรียน ใช่ค่ะนั่นการแต่งกายก็ถือเป็นข้อปฏิบัตินะคะ
ค่ะ
ที่ให้นักเรียนสามารถปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
นะคะ เวลามาโรงเรียนนะคะข้อที่2ก็คือการเรียนภายในห้องเรียนค่ะคุณครูจ๊อบ
การเรียนในห้องเรียนนะคะก็จะมีข้อตกลงกันนะคะระหว่างครูกับโรงเรียน และระหว่างครูกับนักเรียนอย่างเช่น
ครู กับนักเรียน
ข้อหนึ่งเราจะไม่ส่งเสียงดัง ข้อสองเราจะปฏิบัติตามกฎของ ห้องและของโรงเรียนนะคะ สามเราจะมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างไปอาจจะมีข้อปฏิบัติหลายๆข้อที่ครูและเด็กได้ทำการตกลงร่วมกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของข้อปฏิบัตินะคะ ก็คือแบบแผนหรือกฎเกณฑ์นะคะ ที่กำหนดไว้เป็นแนวปฏิบัตินะคะ คนที่มีระเบียบวินัยเป็นคนที่สามารถควบคุมตนเองให้ประพฤติปฏิบัติตนได้ตามแบบแผนหรือกฎเกณฑ์และข้อบังคับของสังคมนั้นได้ โดยอาจจะใช้กฎเกณฑ์ หรือข้อบังคับเป็นเครื่องกำหนดให้ทำตามนะคะ ซึ่งเรียกว่าระเบียบวินัย หรืออาจจะเป็นการปฏิบัติเพราะตระหนักถึงความถูกต้องเหมาะสมนะคะ หรือเราเรียกว่าข้อปฏิบัตินะคะคำว่าข้อปฏิบัตินะคะ จะขึ้นอยู่ แต่ละสถานที่แต่ละกิจกรรมนะคะ
ใช่ค่ะ
เช่นข้อปฏิบัติของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีข้อปฏิบัติ เกี่ยวกับโรงเรียนก็คือการแต่งกายของเด็กๆนะคะ เด็กๆจะต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนนะคะ ของคุณครูอาจจะเป็นการทำงาน การสอน การเวลาในการมาทำงานนะคะหรือ ถัดจากข้อปฏิบัติแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้อตกลงภายในห้องเรียนนะคะ เด็กๆก็ จะมีข้อตกลงกันภายในห้องเรียนนะคะ กับคุณครูประจำชั้นนะคะ อย่างเช่นการไม่ส่งเสียงดัง หรือไม่คุยกันในขณะเรียนนะคะ การส่งการบ้านทุกครั้งนะคะ แล้วก็การ การทำกิจกรรมให้เสร็จภายในเวลาเรียนเป็นต้นนะคะวันนี้นะคะ วันศุกร์นะคะเราก็จะไม่มีใบงานกิจกรรมในหนังสือของ บุคคลและสถานที่นะคะแต่เราจะไปเสริมกันในวิชาคัดกอไก่นะคะแล้วก็คณิตศาสตร์นะคะวันนี้นะคะคัดกอไก่เราก็ถึงในตัวคอควายแล้วค่ะ เด็กๆดูสิคะคอควายนะคะรูปร่างก็จะเหมือนตัวดอเด็กนะคะแต่ตัวคอควายจะแตกกับดอเด็กจะแตกต่างกันที่หัวนะคะ คอควายก็จะเป็นหัวหันออกข้างนอกค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า เด็กๆเขียนคอควายได้หรือไม่คอควายก็จะมี3ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกก็คือให้เด็กๆคัดตามรอยเส้นประเลยค่ะส่วนที่2นะคะเด็กๆเติมตัวคอควายให้สมบูรณ์นะคะและสวยงามนะคะส่วนที่3นะคะให้เด็กๆหัดเขียนตัวคอควายนะคะโดยไม่มีเส้นประนะคะให้สวยงามนะคะและถูกต้องนะคะ เด็กๆไปฝึกเขียนกันนะคะตัวคอควายเดี๋ยวเราไปเรียนต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์เลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกนะคะทับภาพที่มีขนาดยาวที่สุด ขนาดยาวใช่ไหมคะอย่างงนะคะไม่ใช่ขนาดเล็กแล้วขนาดที่ยาวที่สุดคุณครูก็ลองดูสิคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นรูปนาฬิกาข้อมือนะคะ ภาพที่สองก็จะเป็นรูปยาสีฟันนะคะภาพที่สามก็จะเป็นภาพแครอทนะคะภาพที่สี่ก็จะเป็นผ้าพันคอนะคะทีนี้เด็กๆสังเกตดูสิคะนาฬิกาข้อมือที่เด็กๆเห็นอยู่เนี่ย เส้นไหนที่ยาวที่สุดนะคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วนะคะให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกทับลงไปเลยนะคะ
เขียนเครื่องหมายถูกนะคะ
ทีนี้ขีดเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วเรามาสังเกตภาพต่อไปก็คือภาพยาสีฟันหลอดไหนที่มีขนาดยาวที่สุดเด็กๆสังเกตดูสิคะ เจอแล้วนะคะก็ขีดเครื่องหมายถูกทับลงไปเลย
เรามาดูแครอทกันค่ะแครอท
ต่อไปภาพแครอทภาพไหนที่มี ขนยาวที่สุดนะคะก็ขีดทับไปเลย
สุดท้ายค่ะ
ต่อไปสุดท้ายนะคะผ้าพันคอ ผ้าพันคอผืนไหนที่มีขนาดยาวที่สุดเด็กๆสังเกตดูแล้วเอาดินสอขีดถูกทับไปเลยค่ะ
ให้เด็กๆขีดถูกภาพที่ยาวที่สุดแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะวันนี้นะคะคุณครูแพรกับครูจอนะคะให้เด็กๆไปทำกิจกรรมต่อนะคะแล้วเราเจอกันในสาระการเรียนรู้ต่อไป
สวยงาม ไป
นะคะอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูแพรกับคุณครูจอก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ